อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ ตาหนวดนั่นเองอยู่กับผม ก็มาดูกันว่า ไม่รู้นะว่าผมจะไปเล่นเกมไหนรอบนี้เนาะ มาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนให้ดูนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันว่า กลุ่มจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวดู reaction ครับผม กลุ่มก็จะประมาณนี้นะ มีการแจ้งเกมนะ เกมไหนมาก เกมไหนดี เกมไหนแตก พี ๆ คนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่ม เอ่อ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ มีทั้ง พี จี นะ มีค่ายหลายค่ายเลยนะ ก็บางคนอาจจะตามนะ บางคนก็ไม่ตาม อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ก็เป็นการพูดคุย มีการขิงกันบ้างเล็กน้อยเนาะ มัน มันแค่แบบเป็นกลุ่มที่ เอ่อ เหมือน เหมือนแบบมาเจอกันอะ แชร์แชร์กันครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ การพูดคุยนะ เกมไหนมาดีนะ เกมไหนแตกดี ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้ละกันเนาะ สำหรับกลุ่มเอาเป็น reaction แบบง่ายๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเกมไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะไปจัดเกมไหนเนาะ ก่อนแรกก็คืออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ก็พี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะไปเกมไหน มาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนครับ ผมไปกันเลย อ่ะ มาครับ รอบนี้จัดหมาเก๊านะ ไปหมาเก๊าหน่อย ดูซิว่าจะเป็นยังไงเนาะ ทุนมา สองพัน บาทเพื่อนๆ เกมนี้ก็ ก็เป็นเกมที่แบบ นานๆที่จะมานะ ถามว่ามัน มันมาบ่อยไหม ก็ไม่บ่อยครับผม คิว ถ้าคิวมานะ เพราะว่าไปเกมไหนนะ <laughs> ยอมรับเลยว่าไม่รอดครับผม ก็เปลี่ยนดูบ้างนะ เปลี่ยนแนว เผื่อฟลุก เคย เคยเล่นเกมนี้แล้วปังอยู่ทีหนึ่งแล้วก็หายไปเลยครับผม <laughs> สาวมาเก้าสิบครับ ยังไงสวย โอ้แต่ฟรีเกมมันเยอะนะ ประมาณสิบห้าตัว แต่จ่ายก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ สวยครับ มาคอมโบได้ปะ อุ้ย อือหือบักเค อ่ะ ซื้อเลยแล้วกันไม้แรกเบ็ดสิบครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาท สิบห้าหมุน เจียปรังปรุติเฮหรือเปล่า อ่ะ ไปครับ โอ้โห โคตรจะเงียบ อื้อหือไม่จ่ายเลยอะ ฟรีเกม โอ้โห น้อยมาก เนี่ยผมบอกแล้วว่าผมไปเกมไหนผมไม่รอดเลยอ่ะ สี่สิบแปดบาท คือเราไม่รอดจริงๆนะ พยายาม พยายามเปลี่ยนเกมเปลี่ยนแบบ จังหวะ แต่มีเมื่อเช้านะ เห็นในกลุ่มโบ๊ะบะมากเลย ไอ้ มาทั้งสองครับ เออ มีคนไปจัดมาคือสวยงามมาก สวย คอมโบได้นะ เอาดิ เออ เอ้ย คอมโบได้นะเนี่ย อือหือ สี่ร้อย รอดปะล่ะ น่ากลัวเหมือนกันนะนี่ สิบเจ็ดหมุน ภาวนาให้รอด โอ้โห อ่ะ มาครับ ยังไงลูกเต๋าไหม โอ้โห ชิปครับ อือหือ โหจ่ายได้แบบ เศษเงินน่ะ เออ เศษสตังค์อะไรประมาณนี้ ไม่มีคอมโบเลยว่ะเพื่อน ยังไม่ถึงครึ่ง <laughs> โอ้โห ยังไง โหบักเอ อ่ะ ขาดทุนห้าร้อยครับ สวย คอมโบมาครับ มาดิ เอ้ย โอ้โห หกร้อยสิบสองครับ ซื้อฟรีคือตายครับ <laughs> แต่ฟรีไม่มีเลยนะ ไม่มีวี่แววที่จะลงให้เลย ซื้ออย่างเดียวครับ เรามันสายซื้อ โหเบ็ดยี่สิบอย่างเงี้ย ขึ้นนะ ดูซิเบ็ดยี่สิบมันจะมีโอกาสรอดไหม อู้ ชิป ชิปหายละกู โหยังเหนียวอะเกมนี้คือใครเล่นแบบใครเล่นรอดเล่นผ่านนี่แบบสุดยอด ผมมาเมื่อไหร่ก็ตายนะแต่ก็ยังแบบ แต่ว่านานๆแบบมานะ เห็นไหม หืม พยายามแบบ ไม่มาบ่อยไม่มาบ่อย พอมาทีนึงก็จะเป็นทรงนี้เลยทรงไม่จ่าย เกมนี้เหมือนเป็นเกมที่นานแล้วล่ะ โหชิป หืม ไม่รอดเหมือนเดิมครับผมเกมนี้ มาเมื่อไหร่ก็ตายมาเมื่อไหร่ก็ตายมาเมื่อไหร่ก็ตาย จริงๆคือ มันซื้อฟรี ได้เยอะจริงเนี่ย <laughs> มัน เอาจริงๆคือแบบ การจ่ายเนาะ มัน มันมันน่าจะมันน่าจะดีกว่านี้ มือไม่แม่นหรือเปล่าเออ อ่ะเอาเป็นว่ารอบนี้ผมตาหนวดนะพอแค่นี้ก่อน พี่ๆคนไหนที่สนใจครับผมอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยสำหรับรอบนี้อย่าลืมนะกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยขอตัวลาไปก่อนครับผมกราบสวัสดีครับ